Bobby Duncan ไม่เกิด เพราะพี่เจิดคุมกำเนิดไว้ก่อน อดีตดาวไม่รุ่ง Bobby Duncan เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษวัย 23 ปี และเป็นลูกพี่ลูกน้องของสตีเวน เจอราร์ดตำนานของลิเวอร์พูล เขามีเส้นทางอาชีพที่วุ่นวายนับตั้งแต่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปี 2019 หลังจากออกจากลิเวอร์พูลเขาได้ย้ายไปฟิออเรนติน่าแต่ไม่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ และต่อมาได้ย้ายไปเดอร์บี้เคาน์ตี้ อย่างไรก็ตามเขายังเผชิญกับความยากลำบากที่เดอร์บี้ จึงย้ายไปเล่นให้เรียลบาลอมปาดิคาลิเนนส์ในลีกระดับ 3 ของสเปน ในเดือนกันยายน 2022 ดังแกนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เอเย่นต์เก่าของเขา เซฟรูบี้ โดยกล่าวหาว่าเป็นคนที่ทำให้อาชีพของเขาต้องตกอยู่ในความเสี่ยงจากการย้ายออกจากลิเวอร์พูล เขาแสดงความเสียใจที่ออกจากสโมสร และยอมรับว่าการตัดสินใจดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อเส้นทางอาชีพของเขาอย่างมาก ณ ต้นปี 2025 ดังแกนไม่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพอีกต่อไป เนื่องจากเขาประสบปัญหาในการสร้างความมั่นคงและความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของตนเอง นับตั้งแต่ออกจากลิเวอร์พูล ปัจจุบัน Bobby Duncan กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดไปแล้ว น่าจะลองมาเตะเดินสายที่ไทยเราบ้างนะครับ footballfail ดาวไม่รุ่ง ถ้าจะเกิดไม่ต้องคุมกำเนิดก็เกิดได้